สวัสดีครับ พบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล วันนี้มีอะไร <laughs> ก็จะมา รีวิวของฝาก จากแฟนคลับของพี่อุ๊บทั่วประเทศไทยนะครับอ่าอันแรกเลยนะครับ น้ำเกยยอดหวายครัวแม่เถาจากจังหวัดพัทลุงนี่นะฮะเนี่ยเขาบอกอร่อยมาก แช่กินได้ หลายเดือนเลย อยากจะกินก็นำมาเข้าเวฟแล้วกินกับผักเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับกินกับข้าวร้อนๆมันจะเหมือนอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้อะไรนะไตปลานะประมาณนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับนี่ทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟ จากศรีสะเกษนะครับ ลูกศิษย์นะฮะน้องน้ำทิพย์ส่งมาจากไร่สุริยะของลุงนะฮะของลุงน้องน้ำทิพย์ส่งมาสองลูกเลยเนี่ย ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยโอ้โห ถ้าขึ้นห้างนะ โลละสี่ห้าร้อยเลยเนี่ยลูกหนึ่งก็ตกเนี่ยประมาณพันห้าถึงสองพันบาทนะครับ อร่อยมากเนื้ออร่อยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนทุเรียนที่ปลูกจากอ่าอะไรบนเนินภูเขาไฟในอดีตนะฮะเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ของฝากจากแม่หวานนะครับอ่าคุณแม่น้องนาเดียลูกศิษย์นะฮะนี่มีหมูหยองจากสมุทรสาคร ปลาหมึก ปลาหมึกสีจานนี่โอ้โหแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ <laughs> มีกุนเชียงโอ้ยกุนเชียงหลายอย่างเลยในกุนเชียงเจ้านี้อร่อยจากโคราชนะขอที่สมุทรสาครขายนี่กุนเชียงเยอะเลย อิ่มหลายมื้อเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับอ่าบรรดาลูกศิษย์บรรดา แฟนคลับพี่อุ๊บนะฮะที่ยังห่วงใยส่งอาหารมาให้กินบ่อยๆนี่บรรยากาศที่คอนโดนะครับไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าข้างล่างไม่มีคนเลยแล้วอากาศเย็นมันเป็นช่องลมนะครับก็น้องๆแมวเขาหลับกันแล้วนะครับก็มารีวิวทุเรียนก็ประมาณอีกเออเขาบอกว่าประมาณโหลูกใหญ่มากเลยลูกหนึ่งก็ตกประมาณลูกที่ประมาณสี่โลได้ สี่โลก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนี่ยเจ้าเล้งชอบพี่ชาไทยก็ชอบประมาณสี่วันถึงจะกินได้นะครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๊บทุกท่านๆด้วยนะครับที่ส่งของกินมาให้ตลอดเลยช่วงนี้ก็พยายามไม่ออกไปจากบ้านนะฮะนอกจากไปซื้ออาหารให้ลูกๆให้น้องแมวนะครับอืมก็ต้อง save ตัวเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ในกรุงเทพแถวบางกะปิแถวเดอะมอลล์บางกะปิแถวตะวันนาแมคโครที่พี่อุ๊บอยู่นะฮะเงียบมากนะฮะบางทีเดินไปก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าอ่า คนตกงานก็เยอะเราก็แย่เนาะมันก็แย่กันทุกคนแหละเพราะว่าครูอุ๊บไม่มีเงินเข้ามา สี่ห้า เดือนแล้วกินเงินเก่าเนี่ยสมบัติชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะถึงเวลาเราต้องขายนะครับเพราะว่าคาดว่าโควิดนี้ถึงสิ้นเดือนแน่เลยถึงสิ้นปีสิ้นปีนะดีไม่ดีสงกรานต์ปีหน้าเราอาจไม่ได้เล่นอีกนะครับ <laughs> ก็ตอนตอนนี้ก็เปิดสอนทางออนไลน์สมัครมาได้นะครับ สถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์นะครับ สอนเดินแบบบุคลิกภาพและพื้นฐานการแสดงก็โดยมีครูชาไทย ดรสุรินทร์เมธานี ลูกชายคุณสมบัติเมธานีและครูอุ๊บสอนนะครับ ตอนนี้ก็ รุ่นแรกกำลังเรียนกันอยู่นะครับ ประมาณสิบกว่าคน เปิดรับอีกนะครับ เรียนเสร็จเรามีการแจกประกาศนียบัตรนะครับ แล้วก็จะมีงานเดินแบบเมื่อเหตุการณ์ซาลงนะฮะ เหตุการณ์โควิดนี้เงียบซาลงเราก็จะมีการจัดเดินแบบ ก็จะได้เดินแบบร่วมกับศิลปินดาราและครูอุ๊บด้วยนะครับ โอ้เนี่ยของกินของฝากเยอะแยะเลยปลาหมึกเนี่ยทอดอร่อยนะกินกับข้าวร้อนๆนะ โอ้โห ใช้เป็นการบริหารเหงือกฟัน <laughs> นะครับเดี๋ยวของกินเยอะเลย นี่เย็นนี้น้ำเกยยอดหวายครัวแม่ถาวพัทลุงนะขอบคุณมากส่งมาเยอะเลยก็ให้อ่ามังกรเล้งครูชาไทยดรสุรินทร์เมธานีกินด้วย เราต้องแบ่งปันกันนะครับ ก็ต่อสู้กันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็แย่กันนะครับครูอุ๊บก็พยายามประหยัดแล้วก็ save นะฮะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกศิษย์นะฮะที่ยังห่วงใยเพราะว่าครูครูเองก็ทำบุญนะฮะบางทีเราไม่ได้ออกสื่อเราก็ทำบุญอยู่แล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้องหมาน้องแมวเขาหากินไม่ได้ เราก็จะต้องจัดการให้เขานะครับ ตรงนี้เราทำมานานแล้วนะตรงนี้ก็บางทีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากจะยุ่งอ่ายุ่งเรื่องน้องหมาน้องแมวเรื่องสวยงามแฟชั่นโชว์ดีกว่าเนาะ Everywhere every day is my runway อุ๊บ Model Thailand เดี๋ยวว่าว่างๆจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายเดินแบบที่ริมคลองแสนแสบแถวเดอะมอลล์บางกะปิ อ่าที่ไม่มีรถเพ่นพ่านนะครับ โอ้ยนะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟจากลูกศิษย์น้องน้ำทิพย์ศรีสะเกษนะครับ นี่น้ำเกยยอดหวายของครัวแม่เถาพัทลุงนะครับ นี่การันตีเลยครัวแม่เถานี่ของดีมากกินกับผักสดโอ้โหข้าวร้อนๆอร่อย แล้วก็ขอบคุณคุณแม่น้องนาเดียนะครับ แบบปลาหมึกหมูหยอง อ่ากุนเชียงโอ้โหเนี่ย ยำกุนเชียง ข้าวผัดกุนเชียงอร่อย เอ๊ะเราทำกะเพรากุนเชียงดีไหม <laughs> น่าจะอร่อยนะครับกุนเชียงนี่ก็โอเคนะครับ เป็นอาหารง่ายๆทอดเสร็จก็กินกับข้าวต้มข้าวสวยยำเยอะมาเลยได้หมดเลย กินกับน้ำพริกก็ได้ น้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย <laughs> ถ่ายเองก็ต้องปิดเองนะครับ ขอบคุณครับ